สวัสดีครับพี่น้อง ส่งรถนะครับ อันนี้ตอนนี้เราเดินทางจากจังหวัดสุรินทร์ ตอนนี้มาถึงจังหวัดอ่างทองแล้วนะครับ ตอนนี้เรา เราจอดพักรถอยู่ที่ ปั๊มพีทีนะครับ พี่น้อง เราก็ได้จอดพักรถอาบน้ำ เดี๋ยวอีกสักหน่อยเราจะแวะกินข้าวนะครับ ส่งรถ ประมาณสายๆเราจะไปถึงสุพรรณกันนะครับ เราจะได้ส่งมอบรถให้ลูกค้า แบบสวยๆครับ ให้ลูกค้าถูกใจกันไปเลยทีเดียวครับ
ทายคนดีนี่ทายคนดี นี่ในไปตรงไหน
ตอนนี้เราก็ได้มาถึงจุดพักรถนะครับ ตอนนี้ถึง ก๋วยเตี๋ยวเรือยุทธยาครับ ตอนนี้เราก็ได้พักรถ เราก็จะ ได้มาทานอาหารกันครับ ทานอาหารกันก็ จะประมาณนี้ครับ อันนี้ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือยุทธยานะครับ ก็ ฝีมือก็ใช้ได้
แซ่บอีหลีพี่น้อง
แซ่บแซ่บ ครับ อันนี้เสียคิดครับ เจ้าของร้าน
นี่ผมเองเลยแต่ไม่ใช่
<laughs>
เฮ้ยเสียนี่ติดตามโทรศัพท์ให้ผมเอง
ก็
เปิดกล่องน้ำตาตี
อิ่มแล้วพี่น้อง
เปียกซื้อ
ตอนนี้เราก็ได้ทานอาหารเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะออกเดินทางกันต่อได้ครับ ตอนนี้เราก็ได้มาถึงบ้านลูกค้าเรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็เสียคิดกำลังจะขับรถลงนะครับ กำลังลงจากรถเทรลเลอร์ครับ อันนี้สภาพสวยมากนะครับ สุดหล่อของเราครับ พระเอกเลยล่ะก็ว่าได้ครับผม อันนี้เจ้าพระเอกนะครับ ก็จะส่งมอบให้ลูกค้าเลยนะครับ ไปฝั่งนู้นเลย สภาพสวยๆกันไปเลยทีเดียวครับผม ก็มาถึง มาถึงบ้านลูกค้าอย่างเป็นทางการครับ เออ
กระซูแก
ลูกค้าก็น่าจะชอบน่าดูแล้วครับ พระเอกของเราครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ